สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม เดี๋ยวขอหาที่ดีๆก็โอ้ตรงนี้เนี่ยแหละ โอเคนะครับเอ้ยรถวิ่งผ่านนะว่าตอนนี้ก็อยู่กับช่วงแถลงการจาก Mask Gamer TV นะครับ หรือ MGT นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาแถลงเกี่ยวกับช่องการเปิดช่องใหม่นะครับ ของผมนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการสร้าง channel ใหม่นะครับ มา3 channel ด้วยกันนะฮะ channel แรกนะครับ Mask Gamer TV นะครับ ซึ่งเป็น channel ใหม่ของผมนะครับ ที่ channel เก่านั้นโดนลิขสิทธิ์ไป2คลิปนะ ก็คือ Animation vs Minecraft นะครับ2 part เลยนะครับ ทั้ง2 part เลย Animation vs Minecraft แล้วก็ Animation vs Animator นะครับ อันนั้น2คลิป เหมือนกันนะครับ แต่ไม่ได้โดนแบนนะครับ Animation vs Animator นะครับ ก็คือ2คลิป นั้นที่ผมบอกนะฮะ Animation vs Animator น่ะ ผมลบไปแล้วนะครับ เพราะว่า Animation vs Minecraft เนี่ย ผมโดนแบนโดย Alan Beck เอ้ย ทุยไม่ใช่โดนแบน โดนลิขสิทธิ์คลิปของเขาโดย Alan Becker นะครับ ก็คือ อย่างนั้นแหละ โดน2คลิปเลยนะคะ ก็คือรวมเป็น2ครั้งเลยนะครับ ก็ผมก็เลย มันก็เลยบอกว่า คุณเหลือการโดนลิขสิทธิ์เพียงครั้งเดียว ถ้าคุณโดนลิขสิทธิ์อีกครั้ง เอ้ย อะไรขึ้น ถ้าคุณโดนลิขสิทธิ์อีกครั้งหนึ่ง บัญชีของคุณจะหายไปทันที ผมก็เลย ไม่ทำคลิปต่อแล้วนะ ผมก็เลยหยุด channel เก่าไว้แค่นั้นเลยนะครับ จากนั้นผมก็ได้ทำการรู้และ ผมก็กลัวโดนแบนอีกรอบหนึ่ง ผมอยากรักษา channel เก่าไว้ เพราะ channel เก่าผมเปิดมาปีหนึ่งแล้ว ตั้งแต่ผมอยู่ป.6 นะฮะ เดือนธันวา ประมาณปลายเดือนธันวาปลายเดือนอะ ผมเปิดแล้วก็ ผ่านมาปีหนึ่งแล้วเนี่ย channel ผมเนี่ย เปิดมาได้ปีหนึ่งแล้ว subscribe ก็900กว่า โอเคนะ ก็คือ Animation vs Minecraft นะครับ ก็โดนลิขสิทธิ์ไปโดย Alan Becker ทั้ง2คลิปนะครับ ก็เหลืออีกครั้งหนึ่ง ก็คือลิขสิทธิ์อีกครั้งหนึ่ง ถ้าผมโดนลิขสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งก็คือ บัญชีก็จบไป โดนลบไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีอีก2คลิปที่เหลือก็คือ Animation vs Animator นะครับ ผมก็เลยทำการลบไปเลยนะครับ ไม่เอาไว้ใน channel อีกแล้วนะครับ ถ้าผมโดนแบนอีกครั้งหนึ่งก็จบแล้ว channel นี้นะครับ สาเหตุทำไมผมถึงเปลี่ยน channel เหรอ ก็ นะตามที่รู้นะก็คือผมอะ ยังไงบอกไงดี <laughs> คือผมกลัวแบบว่า ไปเผลอไปแบบ ทำคลิปแบบว่าเป็นของคนอื่นไงลิขสิทธิ์ แต่ที่จริงไม่ใช่หรอกผมกลัวโดนแบนผมกลัวโดนแบน channel ก็เลย ล้มเลิก channel เก่าไปเลยนะครับก็เลยสร้าง channel ใหม่อะ ก็ ทีนี้ channel ใหม่นะครับมีชื่อตามนี้ฮะตามมาดูเลย นะครับก็จะเป็นตามนี้นะครับอันนี้คือ channel เก่านะครับ อันนี้อยู่ใน YouTube นะนี่คือ channel เก่าครับนี่คือคลิปที่แล้วที่ผมแถลงการย้าย channel ของผมไปนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับผมจะเอาอัปโหลดลงใน channel เก่านะครับ แล้ว channel นี้ผมจะเอาไว้ทำอะไรผมไม่ปล่อยร้างหรอกครับผมจะเอาไว้ก่อนนะครับ ผมจะแบบว่าคลิปสมมติมันไม่เกิน15นาทีใช่ไหมผมก็จะเอามาลงเนี่ยแหละเอามาลงนี้เนี่ยแหละ แบบแค่แบบ ยังไงอะ แบบเล่นแบบปกติไม่ได้เล่นนานแต่ว่าคลิปวิดีโอchannel นี้อาจจะไม่ได้ใช้นะ แต่น่าจะได้ใช้แหละเพราะว่าผมอาจจะเก็บไว้ทำอย่างอื่นด้วย แต่เดี๋ยวขอดูก่อนว่าผมจะเอา channel ที่จริงผมเอา channel นี้ไว้แหละแต่ผมจะได้ใช้หรือเปล่าแค่นี้แหละ ผมอาจจะลงคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะแต่ว่า channel นี้ผมก็น่าจะลงคลิปอีกแหละแต่ว่าเป็นคลิปที่ไม่เกิน15นาทีก็คือแบบ เป็นคลิปแบบแถลงอะไรอย่างนี้นะแต่ไม่รู้เดี๋ยวขอดูก่อนแต่ผมจะลงนี้แหละไม่เกิน15นาที ส่วน channel ใหม่นะครับ channel มาสมินานี่ก็ลงประมาณ15นาที channel ใหม่ผมสร้างมา2 channel นะอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะอันนี้เกี่ยวก็คือรีวิวนะครับเป็นรีวิวเกมนะครับแต่ไม่รู้ได้ใช้จะได้ใช้หรือเปล่าอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะจัดอันดับไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า อันนี้คือสร้างแล้ว fail นะ2 channel เลย เนี่ย channel ใหม่อยู่นี่ ตึง เน็ต โอเคนี่ก็คือ channel ใหม่นะครับ นี่นะครับพิมพ์ตามนี้เลยนะครับพิมพ์ตามนี้ เนี่ยตรงรูปโปรไฟล์ผมนะครับเห็นไหมข้างล่าง Mars M ตัวใหญ่ ARCH แล้วก็เว้นวรรค G ตัวใหญ่ AMER แล้วก็เว้นวรรค T ตัวใหญ่แล้วก็ V นะครับ ก็สำหรับchannel ใหม่นะครับผมก็จะทำการ ถ่ายอัด วิดีโอนะครับน่าจะไม่ถึงชั่วโมงนะ ถ้าถึงชั่วโมงเมมผมจะเต็มก่อน <laughs> ประมาณ 30-40 นาทีนะครับ แล้วก็ อันนี้ด้วยนะฮะ อีก channel หนึ่งอะไรนะ อ๋อ เอาไว้ ไลฟ์เกมด้วยนะครับ แบบออกอากาศสดนะครับ แบบสดๆร้อนๆเลย LIVE นะครับ โดยผมใช้โปรแกรมนี้นะครับ ในการถ่ายทอดสด นะครับ โดยการที่ผมใช้โปรแกรมนี้นะฮะ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ผมโหลดแล้วผมใช้ไม่เป็นอันนี้ ไม่ใช่ ไม่ได้อยู่ในนี้นี่ อยู่ไหนวะ นี่โปรแกรมนี้นะครับ เนี่ย
สักครู่ครับ
เนี่ย อันเนี้ยนะครับ ที่ผมจะใช้นะครับ รีวิว แป๊บนึง จะจบแล้วเนี่ย ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอฝาก channel ใหม่ด้วยนะครับสำหรับใครที่ติดตาม channel ผมอยู่ประมาณ 990 คนนะฮะ ก็ขอให้ติดตาม channel เก่าไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งแบบกดยกเลิกแล้วไปติดตาม channel ใหม่นะครับ channel เก่าผมก็น่าจะใช้แหละแบบว่าเล่นแบบยังไงอะ เป็นยังไงอะ <laughs> ยังไงดี จะบอกไงดี <laughs> เอาเป็นว่า ผมจะเล่นคลิป channel เก่าผมจะเอาไว้นะครับ แต่ว่าผมจะเอาไว้แบบ เล่น map เล่นอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเล่นแบบสั้นๆนะครับ ไม่ได้เล่นอะไรอย่างนี้ อาจจะเป็นแบบเล่น map กับเพื่อนอะไรอย่างนี้ แต่จะเป็น map สั้นๆนะครับ จะไม่ได้ map ยาวๆนะครับ อะไรประมาณนี้ หรือว่าแค่เล่นผ่อนคลายเฉยๆนะ จะลงในคลิปเก่า แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องดูอีกที ถ้าใครอยากรู้ว่าผมจะเอา channel เก่าไว้ยังไง ถ้าอยากรู้ก็ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะ ส่วน channel ใหม่ผมก็น่าจะทำต่อไปเรื่อยๆนะ channel ใหม่ คลิปนี้ผมน่าจะเอาลงใน channel เก่านะ แล้วทุกคน แล้วคลิปแรกที่ผมจะ ทำก็คือน่าจะเป็นออกอากาศสดนะ เกมอะไรวะ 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 เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ น่าจะเป็นออกอากาศสดนะ แล้วก็เล่นแบบปกตินั่นแหละ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนผมอย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์ข้างล่างคลิปให้ผมด้วยนะครับ <laughs> คอมเมนต์ข้างล่างคลิปให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าใครอยากรู้ว่า เดี๋ยวผมจะตอบ เดี๋ยวผมจะ นึกดูอีกทีว่า คิดดูอีกทีว่าผมจะทำไงกับ channel เก่า แล้วผมจะ ทิ้ง ตอบคอมเมนต์ไว้ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ โชคดี เย้ เจอกัน channel ใหม่เด้อ